แฮงละเด้อให้สุขกายสบายใจบ่ให้มีความทุกข์ความยากมีแต่เงินแต่คำหลั่งไหลเข้ามา
ขอตอนเพิ่นมาแต่ไทยเนี่ยวะ
อืมอืม
ตอนมาตอนมาตอนมา
อืมอืมเออเออ อืม
ช่วย
<laughs> ซื้อไว้ในใดนี่ ผูกไว้ผูกไว้อย่าให้ไปหลาย
เออพูดว่ายายไปหลายดิ
เลาะบ่ธรรมดาได้เพิ่นนี่เลาะฮอดไทยพุ่นเพิ่น
มานอนพี่
เนี่ย
ไม่เคย
มาวันเกิดวันเกิด โอ
เดือนสอง้เลยว่าสิเอาวะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาผูกแขนนะครับ
เอาปีนั้นละ ดีแล้วเอาซะ เอาได้แล้วก็แล้ว ถึงแล้วเด้
เป็นเรื่องอะไร ปาดเค้กคือหลายแท้
ไอ้น้องซื้อ
อ๋อแล้วก็มาโฮมกันวะ
โอ้โห
อายุครบครบเท่าใดแล้ว
ห้องเพลง สิบแปดปี
โอ้สิบแปดปี Happy birthday ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง Happy birthday ร้องเป็นเป็นวะ Happy birthday to you Happy birthday to you
อธิษฐานเด้อ สิบแปดปีวะ
Birthday to you
เสียงคือยานมือเลย
<laughs> อ่า to you to you อ่ะอธิษฐานก่อนเป้า จังสิได้สมหวังอยากได้
สิเอาผัวเลยเดือนสองเลยเหรอวะ
แนวใดก็ โอ้สิเอาผัวแล้ว ตายแล้วบ่ทันฮอดคอก็สิได้แล้วอย่าเฝ้ากวนเราให้เราอธิษฐานก่อน <laughs>
น้องกัน ขอตอนเพิ่นมาแต่ไทยเนี่ยวะ
อืมอืม
ตอนมาตอนมาตอนมา
อืมอืมเออเออเยี่ยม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 
ขอเพิ่นมาแต่ไทยเลย
เปิดไฟให้
เอาเมื่ออันนั้นแฟนเพิ่นสิมาไทยเมื่อไหร่นะ
เราซื้อแนวใดนะ เจ้าของวันเกิดนี่
นุช
นุชบ่ มาหาก็มาแต่ไทยบ่
แฟนเพิ่นอยู่ไทย
แฟนเราอยู่ไทยเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย
เฮ็ดเวียกอยู่ไทย เป็นลาว
คนลาวเฮาบ่อ๋อ เราไปหาเงินมาขอเจ้าแต่งดองบ่ โอ้ยินดีนำยินดีนำ เสียดายเนาะเราบ่ได้อยู่วันเกิดเจ้าเนาะ เออเอาเอาผูกแขนนะครับผูกแขนนะครับ
เออสิผูกให้
นี่นี่เอาเปิดไฟให้เปิดไฟให้
อายุบ้านอยู่พุ่นบ่บ้าน
ไฟ
แขน
แทนวันเกิด
ลูกบ่ มาแต่ฟากพุ่นมาแต่ฟากของ
อยู่ไทย
มาเอามาพี่แขนนุช
แม่น แม่น
แมนอยู่ไทย
แม่นแม่น
เด้อสุขภาพแข็งแรง
เรามาเบิ่งงานวันเกิดอยู่ลาวนะพี่น้อง นี่ก็ผูกแขนนะครับนั่นนะ
ให้ได้ลูกเต็มบ้านให้หลานให้มีหลาน
<laughs> ให้ลูกเต็มบ้านให้หลานเต็มเมืองบ่ สิเลี้ยงยังไงเจ้าบาดนี้เอาแฟนเจ้าบ่ได้มาแล้วแต่ไทยบาดนี้
มันยืนมันยืน
อ่ามันยืนมันยืนนะมันยืน
สุขภาพแข็งแรงกล้ามใหญ่เป็นมัดเป็นมัด
มืดเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอืม
โตแล้วมีเสียงเนาะ
เปิดไฟให้
อันโต
อ๋อเค้กเราก็งามเนาะอ๋อเค้กก็สีสันไปแต่กินดี
เอาหากระสิเป็น
ดีมีแห้งเอาดีมีแห้งมันยืน
มันยืนมันยืนเอา
สุขมาร่ำรวยสุขกายสบายใจอยู่ดีมีแห้งเอาไอ้ไอ้ผูกแขนให้
นะผูกแขนให้เราซะก่อนนะ
เอา ให้เราสุขกายสบายใจแขนให้น้องแน่ล่ะ
จับให้เด้
เครียดกันวะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะผูกแขนให้เรา
เครียดตัวหัวโมเมนต์โมเครียดกันกับพาตัวมา
เอา
ออกก่อนบุยมานั่งพี่
โอ้ยินดีนำเด้ออายุสิบแปดแล้วก็ให้อยู่อีกฮอดอายุ
ร้อยไป
คุณแหละร้อยแปดสิบคุณแหละเอาจนว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองหมดแหละให้ร่ำรวยเด้อแฟนไปหาอยู่หากินให้ได้เงินมาแต่งดองเจ้าไว้ๆ
ส
เอาเรื่อยๆเอา
มปรารถนาสมปรารถนาเด้ อ
เอาบ่ตัวเอา
อ่ะคำว่าไอ้
ไปไปปลูกเราเนี่ยทำมาพบมาพบมาพ่อ
เอามาผูกมาผูกแขนน้องสาวแล้วเว้ย
อืม
ที่เป็นไอ้เคยเขาล่ะ
เออนะเป็น
โอ้ย
เขามาแป้ง
คือค่อยได้
เปิด
โตเขากินออดเลย
เป็นเคยค่อยกาอันนี้แหละบุมีหยังมีแต่นี้เท่านี้แหละอยู่ดีมีแห้ง
เพิ่ง เพิ่งเค้กเพิ่นพี่น้องเพิ่งเพิ่งข้างนี้ก็ได้
เขานี่เลยก็ได้ ก็ได้เขาเอาให้
ผูกแขนผูกแขน
แต่ว่าบ่เป็นเด้อ เลย
คิดคิดเอาบ่แนวดีๆบ่อยากได้หยังคิดเอา
เอา
ว่าในใจและเจ้าก็ได้
กำลังขึ้นให้อยู่โอ้ยเอาบ่ออกขึ้นเอา
เอานี่อะไรกันแนว
หาบ่เห็น
ความสมหวังตั้งใจขึ้นเอาเองฮะล่ะ
อืมแม่น
ตาลายมัดไข่
<laughs>
พอดีแม่งเข้าตาให้ตามัว
อ๋ออ่ะบ่เป็นหยังโอ้ไอ้น้องผูกแขนเอามา
อ่าอ่าโอเค สาธุอ่ะ
ค่อยกับผูกแขนเอาท่านเจ้าคือกันละมา
โอ้เอา โอ้
ไอ้เก้า
ข้างไหนเลยมัน
เอาลูกเคยเฮ็ดได้เนาะความฮักแพงบ่มีหยังละเอ้ยเข้าปันหนึ่งก็ยังดีเอา
ปูปูปู อืมเอาคนกระผูกแขนคืน
ให้เด้อให้เจ้าสุขกายสบายใจให้เจ้ามีเงินมีคำใช้สมปรารถนาละเด้ออย่าไปละโคตรปากบ่ดีอย่าไปน้ำตีปากบ่ม่วนให้เจ้ามาอยู่เฮือนน้ำซานสุขนี้มีแต่เงินแต่คำหลั่งไหลเข้ามาละเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีหาอยู่ดีมีแฮง
อืมเอา
อันนี้กินบ่ไอ้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เอาอายมาให้ผู้แขนให้
เอาเอามาเอาเอาเอานี่นี่ก็ได้
ไอ้เด็กผู้ใหญ่เองแล้วยังพู
อ่ะอยู่ดีมีแฮงละเด้อให้สุขกายสบายใจบ่ให้มีความทุกข์ความยากมีแต่เงินแต่คำหลั่งไหลเข้ามาตอนนี้ต่อไปจะสุขจะหมานจะร่ำจะรวยละเด้อสุขปรารถนา
ไอ้บ่รู้
สาธุขอบอกขอบใจขอบใจสาธุ
ผูกแขนให้เอ็ดในนี่มันเลาะลายนี่ผูกเอาวันเนี่ยเด็กอย่าให้มันเคี่ยวลายนี่
ไม่ละ
โอ้โห
อันนั้นนะของธรรมดา
อ่ะ ผูกไว้ผูกไว้อย่าให้ไปหลาย
เออพูดว่ายายไปลายดิ
เอาละเด้อ
เลาะบ่ธรรมดาได้เพิ่นนี่เลาะฮอดไทยพุ่นเพิ่นนี่
มีเงินมีคำใช้ได้มากผู้ใดให้ได้ผู้นั้นเด้ออย่าหวังอย่าปรารถนาละเด้อมีเงินมีคำไหลเข้ามา
อืมสมปรารถนา อืม
กันตรงควันตัว
เจ็บอย่าได้
อืม
เลยบ่ให้มันไหลนี่
ความไข้อย่ามี
อืมเอาโอ้
ไม่ผู้แก่นี่
แม่ นี่มัน
อันนี้น้อยๆนี่
มันมัน โอ้
ตุ้ย
มันใหญ่เลย
สุขกายสบายใจ
ๆผูกแขนเบ๊ะ
โดน
ลูกหลานต่อไปให้
อืม
เค็มแน่นอน
มั่นให้ยืน
อืม
ให้ให้หลาน
อันนี้บ้านหยังนะบ้าน
บ้านพี่
บางพีน
ไม่นอกผู้แก่ให้ไม่แน่
โอ้ย
มันเป็นศิลปิการ
โอ้ยลูกแขนให้แม่เนี่ย
อยู่อยู่ไหนอยู่เมืองท่าแขกบ่
อืม
อืม
แม่ประเทศ
ท่าแขกเนาะ
อืม
อ่าอยู่นำเฮาถึงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้แล้ววันนี้ได้เจอเดียว
ลาเข้าการแค่มีพอเนาะ
หักเพลงเดียว
อืม
เป็นหมู่เป็นคู่น้ำเฮาแหละ
ตลอดตลอด
เป็นยัง
ตีชั่วโมง
มาโตกระไดมาอืม
นะไม่ต้องกิน มันจะไม่ไปเนี่ย
ให้กูดีดีกว่าเข้าละเด้
บอกแม่
โอ้ยอย่ายิกเจ็บพวกอะไรเด้อ
อ ให้อยู่ดีมีแห้งสมปรารถนาได้โตก็ได้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ได้ให้สมหวังความตั้งใจทุกอย่าง
เอออยู่เฮือนอยู่ซ่านแน่ นอนอยู่เฮือนแน่บ่นอนอยู่เนาะ
ให้มีเงินมีคำหลายๆไม่ใช้นั่นแน่
<laughs> เจ้าของวันเกิดสิแต่งมื้อใดน้อสิได้มาเบิ่งมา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 เบิ่ง
อันเดือนสองไอเออ
อ่ะเดือนสองวะ
เออคาดว่า
ได้มื้อแล้วบ่แม่
ฮะ
ได้มื้อแล้วบ่
ยังเพราะว่ามันยังโดนเด้
ยังโดนเนาะ
ฮอดมือมันแล้วก็จังได้หามือไม่ว่าคือ
อืม
บอกเนิ่นๆหน่อยเด้อเพื่อมาช่วยเวียก
เดือนคือเดือนหน้านี่นะ เดือนนี้ก็จังได้หามือ
อืม อืม
เออในนั้น
เพราะส่วนหลายเดือนสองนี่เขาเจ้าจะแต่งดองหลายเนาะไปบ้านใด
ดองหลายได้เดือนสอง
เดือนสองเดือนสี่
แม่นมื้อเดียวกันนี่เป็นสิบมีสู่บ้าน
อืมเดือนสองเดือนสี่
รวมพวงอามากับพี่โซ่บ่
อืมมันมามีสู่บ้านงานดองนี่
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามประเพณีอ้ายเอ้ย
แม่นแม่
บ่
มันก็บ่ได้รู้เลยล่ะดอกเฮ็ดซ้ำเฮามีลูกเอ้ย
อืม แม่น
เออเฮาก็เป็นคนที่บ่มีแน่นะอืม
เฮ็ดแนวใดก็ คนฮักกันมันเป็นตาอยู่นำกันมั่นยืนดอก
เออคนฮักกันน่ะกินแจ่กินเกลือก็กินลูกเอ้ยแต่ว่าบ่บ่คันที่ว่าเฮารวย
แม่น อือฮึ
อันนั้นมันความปรารถนาของคนมันบ่คือกัน
แม่นแม่ <laughs> โอ้
อย่างซั่นอ้าวผัดเค้กให้ได้กินลูก
เอาเค้กเค้กปาดเค้ก
เค้กให้ได้กินแล้วก็
เจ้าของวันเกิดปาดเค้ก
ให้เขา
นี่แม่ถามว่า
เค้กเงินครัว
แม่ยังจุกจุ่มแกงหน่อไม้ไว้ให้อยู่แล้วเหรอ
โอ้แกงหน่อไม้มาให้ลูกแล้วก็โต๊ะอันนั้นโต๊ะนั้นนั่นมี
นิดนิด
ตำมี่ให้ลูกตำมันนะของน้องให้ทุกคนกินไป
นี่ จับได้คนน้อยๆนี่นี่จับได้นี่
โตให้เฮือนบ่แม่นผู้อื่น
อ้าคือข่าวแท้ละ
อืม
คือข่าวแท้ละ
อันนั้นโตบ่แม่นผู้อื่นได้อาย
จับได้นี่ผู้หญิงผู้ชายแม่
โอ้ยิ่ง
ผู้
ผู้หญิงวะ
หลานกันนี่
อื
บ่แม่นผู้อื่นให้ไก่เลย
ม <laughs> ชื่อว่าแนวใดนี่
สาวนิ่ม
สาวนิ่มสาวนิ่มฮอดขวบแล้วบ่ฮอดปีแล้วบ่
ยังมาน้องอาจจะหาเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> คือลิ้นดีดีดีเอ้ยเด้ออันนั้นนั่นน่ะนี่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 
เฮือนนี่ก็พ่อก็บ่มีอ้ายเอ้ยอยู่นำลูกได้
ฮะ บ่
สองคนบ่
พ่อเจ้าบ่มีได้
โอ้
พ่อเพิ่นไปป้าแต่โดนแล้วเพิ่นเสียแต่โดนแล้ว
อืม
ปีนี้บ่มีหลายคือปีกายเนาะ
นะกินเค้กกินเค้ก กินเค้กกินเค้ก
อย่าบื้นเลยแม่น้องคือในเกียร์ในบื้นไหน
มา
หมดเกียร์ฮะ
ไอ
มา
อย่าเบิ้
อันคอก
แบบปาดขึ้นมาเลย
กินเค้ก
เอาอีกไหม
เพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าของขอให้มีความสุข
สาธุ
และก็สมหวังทุกอย่างเด้อ
อันผู้ว่าก็คือกัน
ครับ <laughs> มีโอกาสมาร่วม
ในเฟซผู้ได้สู้ผู้งาม
ปาดนี่ไม่ไม่ไม่แจ้งนะพ่อสมอ
บ่มักแฟนงามมักแฟนมักเฮา
เอ๊ะเอาเอา นั่ง
ได้แฟนผู้ฮูได้สู้ผู้งาม
บ่มักคนงามมักคนฮักเฮา